คุณเคยได้ยินคำว่า Agile Organization ไหมครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณนะครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ หกสิบสี่ แล้วนะครับ ที่เรามาพูดคุยกันครับ ครั้งที่แล้วผมพูดถึง Data Informed Organization นะฮะ ลองไปฟังย้อนหลังกันได้นะครับ ครั้งนี้ก็จะพูดเหมือนพูดต่อยอดในเชิงของ Agile Organization นะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วมีมี talk talk หนึ่งนะฮะที่ใน Beta Conference ก็มีการพูดถึงนะครับ คุณ Roof นะฮะเป็น partner ของบริษัท Odds นะครับซึ่งก็จะเป็นที่ปรึกษาระดับประเทศเลยนะครับสำหรับการทำเรื่องของ Agile Organization ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ที่น่าสนใจคือตอนนี้เรื่อง Agile คำเนี้ยคำที่แปลว่าว่องไวเนี่ย มีการพูดถึงมากในองค์กรขนาดใหญ่นะครับแล้วก็สตาร์ทอัพด้วย แต่ว่าการทำ Agile เนี่ยจริงๆต้องต้องเริ่มอย่างนี้ฮะการทำ Agile เนี่ย เริ่มจากการ ที่มันต้อง Agile เพราะว่ามันคอนเซปต์เป็นคอนเซปต์ของการทำซอฟต์แวร์นะฮะ software development อันนี้คือหลักการก่อนในในสิ่งที่เรียกว่าคำประกาศของ Agile Manifesto นะฮะหลายๆท่านลองไป search ได้ก็เป็นมีผู้คร่ำหวอดคนทำงานจริงๆในเรื่องของ Agile เนี่ยเขาเขารวมกันแล้วก็บอกว่าวิธีการทำซอฟต์แวร์ต้องเปลี่ยนนะครับจากสิ่งที่เรียกว่า waterfall นะฮะทำเป็นขั้นๆเป็นเรื่องของ Agile คือทำเร็วๆปรับบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองไปหาได้ search คำว่า Agile Manifesto นะ Manifesto ก็จะมีเรื่องพวกนี้โผล่ขึ้นมานะครับมีหลักการอยู่สี่ข้อวันนี้คงไม่ลงรายละเอียดตรงนั้นนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้ว ผมเนี่ยก็ทำงานด้านของ Agile อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วในองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยผมก็อยากจะนำเสนออีกมุมมองหนึ่งนะครับว่าเวลาเราทำ Agile เนี่ยเราอย่าเพิ่งไปติดกับคำมันเพราะว่าเวลาเราพูดคำว่า Agile ปุ๊บเนี่ยทีนี้มันจะมีหลาย school แล้วนะฮะมี Scrum บ้างอะ Scrum Process นะฮะมี Product Owner มี Scrum Master มี Dev Team อะไรเงี้ยอันนี้ก็แก๊งหนึ่งนะฮะ อีกแก๊งหนึ่งตอนนี้กำลังมาแรงนะคือแก๊งของบริษัท Spotify นะครับจะมีคำว่า Tribe นะฮะคำว่า Squad นะครับ Guild อะไรเงี้ยคำพวกนี้จริงๆเรารู้ไว้อะดีนะครับเราลองศึกษาก่อน แล้วเราก็หาความสัมพันธ์ของมันนะฮะเหมือนเราทำงานของใหม่ๆอย่างเงี้ยมีทั้ง Design Thinking Sprint Agile อะไรเงี้ยคือ ถ้าเราฟังฟังแล้วฟังเราฟังเขามาอย่างเดียวแล้วเราก็มาใช้เนี่ยบางทีมันจะงงมันมีหลายอันนะครับ แต่จริงๆถ้าถ้าตกผลึกกับมันสักนิดหนึ่งวันนี้จะมานำเสนอวิธีคิดอันหนึ่งนะฮะซึ่งอาจจะอาจจะผิดเลยฮะแต่ว่าจากคนทำงานจริงๆก็คิดว่าเป็นอย่างนี้นะคือ เวลาพูดว่า Agile เนี่ย เราอยากที่จะ ตัดสินใจได้รวดเร็วนะฮะการทำ Agile คือการที่เราสามารถจะทำอะไรสักอย่างรวดเร็วแล้วก็ตัดสินใจได้รวดเร็วนะครับผมใช้คำนี้แล้วกัน เราจะทำไงให้คนในองค์กรเราเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจคิดได้เร็ว ตัดสินใจได้เร็ว แล้วก็ลงมือทำได้อย่างรวดเร็วอ่าเอาแค่นี้คิดเร็วทำเร็วเอาง่ายๆแค่นี้คิดเร็วทำเร็วนะฮะ เวลาคุณจะคิดอะไรเร็วๆเนี่ยคุณต้องคุณต้องคุณต้องทำยังไงครับ เพราะว่าหลักการทำงานขององค์กรใหญ่นะคิดมันไม่ได้คิดคนเดียวถูกไหมฮะ มันก็ต้องมีการประชุมกัน เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือการประชุมแล้วก็ ประชุมกันอย่างรวดเร็วแล้วประชุมเพื่อให้ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือ คุณต้องมีคนที่ถูกต้องมานั่งด้วยกัน คนที่สามารถที่จะตัดสินได้ตัดสินใจได้นะครับคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ มี skill ทักษะที่เหมาะสมมานั่งรวมกัน แล้วตัดสินใจด้วยกันพร้อมกันทีเดียวจบ นี่คือหลักการแรกของ Agile นะครับคือการมี individual interaction จากทีมที่มันแตกต่างสาขากัน แล้วก็มานั่งรวมกัน เพราะฉะนั้นทีม Agile เนี่ยเขาจะชอบพูดว่าเออมันควรจะนั่งอยู่ที่เดียวกัน ประชุมกัน แล้วก็ตัดสินใจให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คืออย่างแรกที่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 ส่วนใหญ่องค์กรจะให้ความสำคัญมากคือการเอาคนมานั่งรวมกันให้ได้ก่อนนะไม่ได้ทำเป็น department ละไม่ได้ไปอยู่คนละตึกละมานั่งรวมกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เอาคนที่ตัดสินใจได้มานั่งรวมกันสำคัญก็คือตัดสินใจได้นะนี่คือ key ไม่ใช่คนมานั่งรวมกันนะเพราะถ้าบอกว่าเอาคนมานั่งรวมกันเสร็จปุ๊บแต่แบบพอจะทำอะไรสักอย่างต้องกลับไปบอกหัวหน้าตัวเองอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ agile นะครับ สำคัญคือ empowerment ของทีมนะเพราะฉะนั้นคุณมีคนที่มานั่งรวมกันแล้วเนี่ยคนพวกนี้ต้องมีความสามารถในการตัดสินใจ หัวหน้าจะต้อง delegate task ต้องมี empowerment และที่สำคัญคือ concept สำคัญของ Agile คือต้องมี trust เอาคนที่ตัดสินใจได้และมี trust จากหัวหน้า executive ต่างๆ ให้เขาได้ตัดสินใจนะครับนี่คืออย่างแรกนะฮะเอาคนมานั่งรวมกันอย่างเดียวไม่พอต้องตัดสินใจได้ นี่คืออย่างแรก แต่การจะคิดเร็วตัดสินใจเร็วเนี่ยมีคนอย่างเดียวอาจจะไม่พอคนเก่งก็จริง แต่เขาจะต้องมี Data ครับเขาต้องมีข้อมูลในการตัดสินใจถูกไหมครับเพราะฉะนั้น คนพวกนี้จะต้องได้รับการ access to data ด้วย ซึ่งแน่นอนครับในองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยครั้งที่แล้วผมก็เล่าไปเรื่องของ data governance เนี่ยมีปัญหา เพราะว่าบางทีทีม Agile เองเนี่ยทำงานเนี่ยแต่ก็จะมีอีกทีมหนึ่งที่เป็นคนดูแล database ของบริษัท ซึ่ง ซึ่งไม่ได้ผิดนะฮะเพราะว่าหลาย ๆ ครั้ง Data มันค่อนข้างจะ sensitive นะมันก็จะมีกฎระเบียบมีอะไรของมัน แต่ทีเนี้ยคำถามก็คือเราจะเราจะ balance มันยังไง เพราะว่าเราอยากจะ Agile เราให้คนที่มีความสามารถประมาณหนึ่งเนี่ยเขามานั่งรวมกันแล้ว แต่ถ้าเขาไม่มี access to data เนี่ย จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยต้องไปนั่งขอเอ่อ approve หลาย ๆ ขั้นเนี่ย ก็ไม่มีทางจะ agile ได้นะ เพราะนั้นมีคนมานั่งรวมการตัดสินใจได้เนี่ย ยังไม่พอคนพวกนี้จะต้องมี อะไรฮะ จะต้องมี data access to data ที่จะตัดสินใจได้ด้วย ถ้ามีคนที่ถูกต้องมานั่งรวมกัน มี data ปุ๊บ ตัดสินใจได้ อ่ะทีนี้จบไปหนึ่งเปลาะครับ ก็สามารถคิดเร็วได้ ตัดสินใจเร็วได้ ซึ่งเป็นเป็นเป็น goal เลยนะของการทำงานในยุคนี้คือต้องตัดสินใจได้เร็ว ทีนี้พอคิดเร็วแล้วยังไม่พอนะครับ เพราะ concept ของ Agile คือการลงมือทำอย่างรวดเร็ว การสร้าง Product ที่เรียก Product Increment นะฮะ Product เล็กๆเนี่ยออกไปสู่ตลาดอย่างรวดเร็ว ทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วว่าไอ้ Agile team ของคุณที่ตัดสินใจแล้วเนี่ยสามารถที่จะสร้าง Product แล้วก็ launch ออกไปสู่ตลาดอย่างรวดเร็วได้หรือเปล่านะฮะ Product Owner นะครับทีมที่คิดกับคนที่ลงมือทำ Development Team พวก Developers นะครับ Back End Front End ยู เอ็กซ์ เนี่ยสามารถทำงานกันได้อย่างรวดเร็วไหมนะฮะ สำคัญที่คือถึงแม้ว่าเขาจะพูดคุยกันทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ตามเนี่ย Environment ของ ไอ ที infrastructure เนี่ย allow ไหม ถ้าคุณใช้ cloud สมมุติใช้ DevOps process สิ่งเหล่านี้ก็คือคนทำงานสามารถที่จะ launch product ได้เลยนะครับ คนทำงานจะต้องมีความสามารถในการดูเรื่อง security ฮะ dev developer จะต้องมีความสามารถในการดูแลเรื่อง security จะต้องสามารถ test เองจบเองในเอ่อ squad ของตัวเองได้ แต่ถ้าเกิดบอกการว่าคนทำงานตรงเนี้ย software N สร้างของมาแล้วอ้าวทีนี้ก็ต้องไปคุยกับแผนก test นะฮะ ต้องไปทำสิ่งเรียกว่า ซิท อ่า ยู เอ ที เป็นตอนๆอย่างเงี้ย มันก็จะช้า เพราะว่าไอ้การ access to the environment ของการปล่อยพวก พวกซอฟต์แวร์เนี่ยมันก็จะช้านะครับ เพราะฉะนั้น มีเวลาคุณคิดเร็วเนี่ยจะทำเร็วเนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ ไอ ที infrastructure ละว่าคุณเนี่ยมี environment ที่ support developer ให้เขาได้ทำงานอย่างมีอิสระ แล้วก็สามารถที่จะ launch ของออกไปได้อย่างรวดเร็วไหม มันก็จะกลับมาที่คอนเซปต์ของ trust อีกทีนะว่า คุณมี developer ที่คุณ trust ได้ในเรื่องของ security ในเรื่องของ governance ของ ไอ ที ต่างๆ หรือเปล่านะเช่นเดียวกันครับ ไม่ได้ go สุดโต่งนะว่าทุกคนจะต้อง access ทำทุกอย่างได้หมด แต่เช่นเดียวกันครับ ก็ไม่ได้สุดโต่งว่าเฮ้ย ต้องเป็นลำดับขั้นตอนตลอด เพราะถ้ามันเป็นลำดับขั้นตอนตลอดเนี่ย คุณจะมานั่งด้วยกันให้ตาย คุณจะมาทำ structure squad tribe ให้ตาย คุณก็ได้แต่นั่งคุยกันฮะ แต่ว่าคุณจะไม่สามารถที่จะลงมือทำแล้ว launch product ได้เร็ว เพราะ goal คือ launch product เร็ว เพื่อให้ได้ feedback จากลูกค้าอย่างรวดเร็ว พอได้ feedback จากลูกค้าเป็น data กลับมาปุ๊บ แก๊งที่คิดนะฮะที่ช่วยกันคิดเนี่ยก็นั่งคิดกันไปครับ ก็คือเอา Data กลับมาแล้วก็เนี่ยมานั่งประชุมกันนั่งติดกัน แล้วก็เอา Data มานั่ง analyze แล้วก็ทำให้คนที่ทำ product เนี่ยเขาทำ product launch ออกไปใน ไอ ที infrastructure ที่ เหมาะสมแล้วก็รวดเร็วนะฮะที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินว่า DevOps process ก็ลองเข้าไปศึกษาได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว Agile ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างครับ แล้วก็ Agile ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องเป้าหมายของมันเนี่ยว่า จากการที่มาเรา planning เยอะ ๆ เป็น ส่งการประชุมกันในแต่ละ department นะครับตัดสินใจช้าเนี่ยโลกใบนี้ต้องการความเร็ว เราก็เอาคนที่ตัดสินใจได้มานั่งรวมกัน ให้ authority กับเขาในการตัดสินใจ ให้เขาได้ access to data ให้เขาได้คิด วางแผนอย่างรวดเร็ว แล้วก็ส่งต่อสิ่งนั้นให้กับ development team ให้ได้สร้างของและ launch อย่างรวดเร็วได้ สร้าง infrastructure ให้รองรับสิ่งเหล่านั้นเนี่ย แค่นี้คุณก็อาจจะเป็น Agile Organization ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องทำเรื่องเรื่องบางเรื่องมันไม่ได้ซับซ้อนนะครับ แค่เราเข้าใจมัน นี่คือ Agile Organization ในมุมมองของผมนะฮะ ก็ เรื่องราวเหล่านี้วิธีการทำงานใหม่ๆเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ฝาก subscribe แปดบรรทัดครึ่ง podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่มีเวลานะฮะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ